เยือนตลาดท่าแขก แขวงคำม่วน ประเทศลาว เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมา ทีมข่าวบีชแนลได้มีโอกาสเดินทางร่วมไปกับคณะผู้ประกอบการสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด เพื่อทำการรถโชว์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่พักบนพื้นที่เกาะช้าง เกาะกูด และเกาะหมากที่จังหวัดนครพนม พื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทย นอกจากนี้แล้ว คณะที่เดินทางไปครั้งนี้ ส่วนหนึ่งก็ได้เดินทางไปยังด่านพรมแดนไทยลาว ที่มีแม่น้ำโขงกั้นระหว่างเขตแดน คณะที่จะเดินทางข้ามไปยังฝั่งลาวทั้งหมดประมาณ 16 คน ต้องติดต่อทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราว โดยต้องเสียค่าธรรมเนียมคนละ 30 บาท ใช้เวลาประมาณ 10 นาที ก็เสร็จขั้นตอนการตรวจสอบประวัติ หลังจากนั้นก็ต้องนั่งเรือโดยสารจากฝั่งไทยเพื่อข้ามไปยังตำบลท่าแขก อำเภอท่าแขก แขวงคำม่วน ประเทศใช้เวลานั่งเรือประมาณ 10 นาทีก็ถึงยังฝั่งลาว คนไทยและนักท่องเที่ยวต้องเสียค่าเหยียบแผ่นดินคนละ 50 บาท โดยอยู่ได้ไม่เกิน 6 โมงเย็นในแต่ละวัน ถ้ามีการพักค้างคืนในพื้นที่ต้องเสียเงินให้ประเทศของเขาอีกประมาณคนละ 200 บาท คณะทั้งหมดต้องเช่าเหมารถสามล้อ ตุ๊กตุ๊ก เพื่อเป็นยานพาหนะในการเดินทางไปยังตลาดหลักสามหรือตลาดท่าแขก ซึ่งตลอดระยะทางของพื้นที่ตำบลท่าแขกจะสังเกตเห็นได้ว่าถนนที่ใช้สัญจรไปมานั้นมีสภาพไม่ดีเท่าไหร่นัก จะเป็นหลุมเป็นบ่อในหลายช่วงด้วยกัน บางสายก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่ ในส่วนสินค้าที่เห็นวางขายอยู่ในตลาดท่าแขกแห่งนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นโทรศัพท์มือถือที่ลอกเลียนแบบจากสินค้าจริง โดยมีราคาไม่แพงเท่าไหร่นัก ในส่วนของสินค้าประเภทอื่นๆนั้น จะมีราคาไม่แตกต่างจากประเทศไทยเราบางชนิดมีราคาที่แพงกว่าอีก
แล้วค่ะ สุดท้ายสิ่งที่เราอยากจะนำไปสู่การบอกว่าตัวเองคือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างเป็นรูปธรรมในวันนี้ก็คือ จากวันที่ท่านผู้ว่าสุรพลตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าอยู่ที่จังหวัดตราดท่านได้ทำสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งแรกให้กับท้องทะเลคือทุ่นเพื่อป้องกันแนวปะการังเนื่องจากเกิดปะการังฟอกขาวใช่ไหมคะวันนี้ท้องทะเลตราดยังมีปะการังที่ดีอยู่เกิน 40-50% นะคะมากกว่าทางอันดามันและในปัจจุบันนี้เองทางผู้ประกอบการร่วมกับผู้ว่าเบญจวรรณอ่านเปลืองของจังหวัดตราดจะสร้างปะการังเทียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นประติมากรรมรูปช้างใต้ทะเลวันนี้โอคงไม่พูดอะไรมาก อยากจะบอกว่าในธันวาคมนี้ปะการังรูปช้างจะลงมาอยู่ที่ใกล้ๆกับเกาะหมากค่ะและจะเป็นพื้นที่แรกของประเทศไทยที่มีโขลงช้างถึง9เชือกเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอขออนุญาตนำ
อาจจะพี่น้องจังหวัดตราดอาจจะจำ ขับคล้ายกับคาในตัวจริงอยู่นี่ตัวจริง นะก็ถือว่าอย่างน้อยก็ผมจะไปสุดเขตตอนออกของสยามแล้วนะครับก็ดีใจที่มีการทำงานที่นั่น ก็ขอบคุณทางผู้ประกอบการทุกท่านนะครับรวมทั้งท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดนะครับที่ได้ กรุณานำ สินค้านำผู้ประกอบการมาพบกับชาวอุบลราชธานี ช่วงนี้บังเอิญอุบลราชธานีก็ติดงานเทศกาลเทียนพรรษาอยู่นะครับ ก็ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาอุบลราชธานีแต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่ 14 15 16 ส่วนวันไหนจะมีรายละเอียดโปรดดูทางเว็บไซต์เอาอะไรกันนะครับเพื่อประหยัดเวลา ก็ในการนี้ถือโอกาสต้อนรับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้การท่องเที่ยวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการท่องเที่ยวนั้น เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเสริมสร้างพลังกายพลังใจ ให้เราสามารถทำงานได้อย่าง เหมาะสมถูกต้องแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปที่โอกาส
และในขณะนี้นะคะงานเที่ยวไทยสุขสันต์สวรรค์ตะวันออกก็ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีค่ะ ในลำดับนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณบุญชัยทันสมัยค่ะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเรียนเชิญค่ะ วันนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่
มาจากต่างจังหวัดเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่พร้อมด้วยจำนวนจตุปัจจัยที่ร่วมบริจาควัดพระธาตุพนม โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนีครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัด กรุงเทพมหานครได้มาถวายปัจจัยถวายเงินแด่องค์พระธาตุพนมเป็นจำนวนปัจจัย500 บาทคนโยมนะมีความสุขความเจริญเด้อพระธาตุ พระธรรมปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองนึกคิดปรารถนาสิ่งใดต่อองค์พระธาตุมาร่วมทำบุญบริจาคปัจจัยที่กองอำนวยการหน่วยประชาสัมพันธ์ของทางวัดแห่งนี้คุณโยมนะ
เอาไปปรึกษาหมอ มันมียาทา อาบ มันมีแชมพูอาบให้มันฆ่าเชื้อ แต่มันมียาครีม มันมีครีมทา เข้าไปคลินิกหมอ ปรึกษาหมอ มันมียาฉีดให้มัน บอกมากๆ ให้แพทย์
เฮ้ย ออกไปทางนี้ คนรถที่ดำจอด
มาได้
เนี่ยบางทีเขาก็ง่วงนี้ แล้วก็เคยนอน
ไปรถ ที่นี่เขาทำนาน้ำฝนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ น้ำปังกันทำ นั่นหลายครับจะทำน้ำปังหลายกว่ามัน
เสทัวร์คันนี้ชื่อว่าเสทัวร์
ถ้าร้านใหญ่ๆเขาก็เขาเป็นแบงค์ร้อยเขาก็ไล่260
แต่เขารับเงินไทยใช่ปะ นี่ห้างเหรอพี่ โรบินสันปะ
ตึกก็ไม่ให้เกิน4 ชั้นใช่ไหมพี่
เดินได้
ฮะ ได้ไหม สองเหรอ ฮะ ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรพี่
ตลาดหลักสอง
ฮะ
หลักสอง ตลาดหลักสอง
ตลาดหลักสอง แล้วที่เราไปที่แรกอะ
หลักสาม
ตลาดหลักสามอะ
แจกคนละของ
เสียเศร้าก็เสียแล้วเขาใจเสียแล้ว
แล้วจะแก้เอามัน
โอ้ย
ห่มแล้ว
เด้อขอเชิญเราเด้อ
ของแล้วก็เอารู้เลยวันนี้กูพากินข้าวกินข้าว
รู้ค่ะก็
ไม่มีอะไร
นึกเลยบัตรเม็กในที่เนี้ย
เดี๋ยว
<laughs>